รับบทแม่แต่สวยแย่งซีนนางเอก บ้านน้ำทิพย์ เสียมทอง อดีตเจ้าแม่ละครพื้นบ้าน สวยแทบไม่เชื่อสายตาวัย สี่สิบสาม กะรัต หากใครเป็นคอละครพื้นบ้านของช่องเจ็ดในอดีต จะต้องรู้จักกันดีสำหรับทิพย์ น้ำทิพย์ เสียมทอง โด่งดังจากการเล่นละครแนวจักรๆวงศ์ๆ เข้าสู่วงการด้วยการชนะเลิศการประกวด มิสทีนไทยแลนด์ เมื่อปี สองห้าสามเจ็ด ก่อนหน้านั้น คนที่ชนะการประกวดนั้นคือ จารี ซาดายัง แต่จารีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ทางกองประกวดเลยมอบตำแหน่งให้น้ำทิพย์ เสียมทองที่เป็นรองอันดับหนึ่ง ในขณะที่น้ำทิพย์ชนะการประกวดทาง ดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น ได้ชักชวนให้มาเซ็นสัญญา และโด่งดังจากการเล่นละครแนวจักรๆวงศ์ๆ ผลงานละครเรื่องแรกของน้ำทิพย์คือกรอบเพชรเจ็ดสี หลังจากนั้นก็มีผลงานละครแนวจักรๆวงศ์ๆมากมาย เช่น ดาบเจ็ดสี มณีเจ็ดแสง พระลักษมี สังทอง ปลาบู่ทอง ด้านละครโทรทัศน์ มีผลงานละครเรื่องแรกที่รับบทเป็นนางร้ายคือเรื่อง ด้วยแรงอธิษฐานแสดงเป็นผานิช และมีผลงานละครทางช่องเจ็ดอีกมากมาย เช่น ทองเนื้อเก้า บิ๊กเสี่ย ทัดดาวบุษยา อสูรน้อยในตะเกียงแก้วเป็นต้น ส่วนผลงานปัจจุบัน ช่องทางช่องเจ็ดก็มีอีกหลายเรื่อง ปัจจุบันน้ำทิพย์ได้หมดสัญญากับทาง ดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น หรือช่องเจ็ดแล้ว แต่ก็ยังคงรับงานละครอยู่เรื่อยๆ และได้เห็นผ่านจอทีวีอยู่หลายครั้ง มีรับงานแสดงต่างช่องบ้าง และล่าสุด พศสองห้าหกหนึ่ง ได้ร่วมแสดงละครอุทัยเทวีรับบทสมุทรมาลา ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานของน้ำทิพย์ เสียมทองกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากได้หมดสัญญากับค่ายเก่าอย่าง ดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น หรือช่องเจ็ดแล้ว แต่ก็ยังคงรับงานละครอยู่บ้างประปราย อีกทั้งกาลเวลาทำอะไรความสวยของเธอไม่ได้เลยจริงๆ ถึงแม้อายุจะเข้าเลขสี่แล้วก็ตาม แต่ความสวยความสดใสของน้ำทิพย์ เสียมทองนั้นไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย ปัจจุบันเธอยังคงรับงานละครอยู่เรื่อย แต่ส่วนใหญ่นั้นจะหนักไปทางบทร้ายเสียมากกว่า นอกจากนั้นยังได้รับบทเป็นแขกรับเชิญบ้าง บทคนรับใช้อยู่บ้าง ต้องบอกว่าน่าเสียดายอยู่ไม่น้อยที่หลังๆมานี้ ไม่ได้เห็นเธอรับบทโดดเด่นในเรื่องสักเท่าไหร่ทั้งที่ฝีมือการแสดงของเธอนั้นไม่ธรรมดา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ